สวัสดีครับเพื่อนๆก็อยู่กับผม Channel StepPLAY นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมนี้เลยGuardian Hunter นะครับ จะขอบอกก่อนว่าเกมนี้เป็นเกมแนว RPG นะครับ ส่วนระบบการเล่นแล้วก็ความสวยงามกราฟิกของเกมนั้นเป็นยังไงไปดูกันครับผมตามมาเลย นี่ก็เป็นการสอนนะครับ อันนี้ให้เลือกตัวละคร เอาขอเป็นนักธนูดีกว่า นี่ นู่นนะ โอเคหลังจากการตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า yes อะไรเอ่ย มาดูกัน จัดไป เริ่มเลย Let's go เริ่มเลย โอเค เห็นเขาว่าเกมนี้ภาพสวยมากนะครับ ซึ่งผมจากที่ดูแล้วก็เอ้ยโอเคอะภาพสวยอะเจ๋งอะ นี่เลยดูตามภาพเลยครับ นี่เข้ามาแล้ว เข้าท่าอยู่นะ นี่โหยภาพสวยเหมือนกันเห็นไหม สุดยอดปะล่ะ เกมนี้รู้สึกว่าเราต้องเดินเองหรือเดินเองแน่ๆเลย ความลำบากเอ๊ะนี่
เดี๋ยวขอดูอะไรสักครู่นะครับ เอามี auto ขึ้นมานี่ครับ นี่ auto เห็นเปล่า เยี่ยมยิงเอง auto อัตโนมัติโอ้สบายกันเลยทีเดียว โอ้พวก มีความรู้สึกว่า เกม เสียงเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายนะครับ นี่ skill ไปเลยอะไรก็ไม่รู้ เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง ก็เจอบอสเฮ้ย โกเลม ตูมเรียบร้อยชนะง่ายๆอะไรวะงง <laughs> บอสโผล่มาเจอโกเลมเบ่งพลังตูม ตายเลย โอเค ดูกันว่าเกมนี้มีอะไรให้เราเล่นกันบ้าง นี่ก็เป็นการเปิดนะครับเปิด by Enter นั่นเอง จัดไป เปิดเลย Lucky Box Item ขอแรงๆหน่อยเถอะ4 ดาว โอ้โห ดูหน้าตาแม่งโคตรกระโปกอะ เราขอแบบ girl ขอ girl ได้ไหม อะไรก็ไม่รู้ ธรรมดาครับ เอาดูวะตัวนี้ก็ยังดีอะ4 ดาวก็เอา
หลายเกมมักจะเป็น2ดาวกับโปกโปกนะครับ มีตั้งชื่อด้วยเหรอ ชื่ออะไรดี เอาเป็นชื่อ นี่ว่าหำ เยี่ยมเลย จัดไป เออเลอไม่ได้ อะไรวะ เกลียนเกลียน นี่ไงหำนี่ ไม่ได้ก็ไม่เอาช่างแม่ง โอเค นะเยอะจังโว้ย ผมคุ้นมากเลยว่าต้องมีภาษาอังกฤษแน่ๆ มีเลื่อน skill ด้วย โอ้ยค่อนข้างจะกระตุกกันเลยทีเดียว ก็ไม่เป็นไร รับของกัน เกมมัน error หรือเปล่าเนี่ยฮะ ฝึกตัวอักษรบางอย่างนี่มันโอ้โหแปลกๆ ใส่เสื้อใส่เสื้อ โอเค นี่ชึบ ไม่ได้ใส่ละ นี่ใส่อันนี้ อันนี้ก่อน เกมมันมีโปรภาษาอังกฤษด้วยฮะ มันก็เขียน English นี่นะ นี่ไง นี่ครับผม มาแล้ว ภาษาอังกฤษนะครับ English นี่ ใครก็เล่นง่ายๆทีเดียว โอ้สบายแล้วคราวนี้ แหม จะได้มันกันแล้ว มีแมตช์ มีกันบ้าง ก็มี Infinite Dungeon นะครับผม แล้วมี Guardian Arena แล้วก็มี Boss Raid นะครับ นี่เลย ซึ่งจะปลดล็อกก็นี่ครับ เลเวล 5 เลเวล 10 แล้วเลเวล 15 นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็แค่เลเวลกากๆเลเวล 2 เองใช่ป่าวะ เฮ้ย เลเวลไงวะ โอ้ย ไม่ทันใจเลย ช่างมัน มาเริ่มกันเลย มา stage 2 ลุย ด่าน2 อ้าว มีเลือกตัวเพื่อนมาช่วยเหรอ นี่เลยจัดไป ผมก็จะมา control เองนะครับผม มี auto นี่ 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 control เอง control เอง นี่ โอ๊ย โอ๊ย ยิงไปไหนวะ ว้าว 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 มันคือ skill อะไร นี่ไง มันคือ skill อะไรก็ไม่รู้ เออ โอ้ย เดินอึดอัดอึดยัดจริงๆเว้ย อึด นี่ไง นี่ไง ฮะ นี่ไง รู้สึกว่าพอ auto การ auto จะรุ่งกว่าการยิงเองนะครับ <laughs> ยิงแม่งโคตรว้าว การเล่นยิงเองก็ไม่ได้ เขาเรียกว่าไงอะ ได้อรรถรสอีกแบบหนึ่ง สนุกดี กับการดูมันยิงเองนะครับก็ไม่ค่อยจะมันเท่าไหร่หรอกเนาะ นี่ไงนะครับผม แดชแดช มีสเต็ปด้วยสเต็ป ไม่ไงฮะ ชั่วมีท่าเยี่ยมคลิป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  คิวเลยเปี้ยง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 คิวโหนินจาชัวมันเรียบร้อยปลาขวาน ชนะแบบง่ายๆอีกแล้ว เดี๋ยว3แล้วเว้ย เคลียร์เคลียร์เคลียร์ ขอตู้เปิดเพชรสักทีเถอะนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ go to man นี่ ขอแอดเฟนเถอะ เฮ้ยอะไรเนี่ยมันติช็อตโอเคเรียนรู้เลยเรียนเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเรียนแล้ว ตอนนี้สูงมีเพชรแค่3เองเว้ย โอ้ไม่ทันใจเลย ดูส่วน option ดีสักแป๊บมี Facebook Login นะครับแล้วก็มี Connect ผ่าน Google นะครับผม ผ่าน Google Gmail นั่นเอง โอเคเรามาเริ่มต่อกันเลยอีกสักด่านหนึ่งนะครับเป็นด่านสุดท้าย ด่านท้ายพอ เดี๋ยวมาดูที่มันมี อะไรบ้างเนี่ย โอ้ยมันที่สุดจริงเว้ย แรม นี่อะไร Go Dungeon ก็เป็น ตันฟาร์มเงินนะครับ ตามชื่อเลยจาก Go เนี่ยครับ Go ไป let's go เราจะยืมตัวอะไรมานี่ดีกว่า5ดาว จัดไป ให้การโจมตีของผมนั้นขัด อย่างบอกไม่ถูก ไม่ไงฮะ เอาเล่น control เองชิบไม่ไงโอ้ย คิวใหม่ นี่เข้ามาชิดแล้วยิงเข้าชิดยิงไปชิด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  โอ้ยหัวไม่ได้หัวไม่ได้หัวแตกเลยทีเดียว รัวรัว นี่สเต็ปยิงไปไหนเข้าบ้าน ต่อ ถอด ย่อ นี่เท่
เฮ้ยลามอนไปไหนวะ อ้าว มีปัญหาเรื่องการหามอนไม่เจอแล้วแหละ อยู่มันจะโผล่ก็โผล่ละเฮ้ย อยู่ไหน อยู่ไหน มันติดช็อต ไม่โดนเลยว่าวแดก มันติดช็อตมันติดช็อตมันติดช็อต ของผมแล้ว เอาถ้าไม่ตายไปแดก นี่ไงบัวเมื่อไม่แดก สั่ง ปิดปิดปิด ปิดปิดนี่วะ แม่งไม่ได้ปิดเลยแม่ พอจะหันได้ เยี่ยมเคลียร์อีกแล้ว เอ้ย โอเคครับนี่ก็การเล่นประมาณนี้นะครับผมกับเกม Guardian Hunter นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็นี่ผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ด้านล่างเลยนะครับผม แล้วก็เพื่อนๆคนไหนอยากติดตามเกมนะครับเกมมือถือใหม่ๆเกม PC ใหม่ๆนะครับ ก็สามารถไปกดไลค์แฟนเพจนะครับชื่อว่า StepPLAY สังคมคนเล่นเกมมือถือ and PC กันได้เลยนะครับผม แล้วก็ฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆกดกันด้วยนะครับผม <laughs> ครับ โอเคขอฝากผลงานเอาไว้ด้วยนะครับผมก็ยังมือใหม่อยู่นะโอเคก็จะพยายามพัฒนาฝีมือต่อไปเรื่อยๆครับโอเควันนี้ StepPLAY ก็ลาไปก่อนครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ